รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน ตกแล้วไม่หยิบมากิน
แม่กับย่าหั่นแตงโมอยู่ในห้องครัว แม่หยิบจานแตงโมมาวางไว้บนโต๊ะ
แตงโมสีแดงแจ๋ หนูกินได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
แม่เอาส้อมจิ้มแตงโมส่งให้มะลิ มะลิกำลังจะยื่นแตงโมเข้าปาก แล้วแตงโมก็ตกลงพื้น
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
มะลิก้มลงเก็บแตงโมที่พื้น มือมะลิหยิบชิ้นแตงโมขึ้นมา
อย่าเอาเข้าปากนะมะลิ
ทำไมหนูเอาเข้าปากไม่ได้อะคะ
แตงโมตกพื้นสกปรกแล้วก็มีเชื้อโรค
แต่หนูอยากกินน่ะ
ตกพื้นแป๊บเดียวเชื้อโรคไม่เห็นให้หลานกินเถอะ คุณแม่คะ เชื้อโรคสมัยนี้มีเต็มไปหมด ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะ มะลิ ถ้าหนูอยากกินแตงโม เดี๋ยวแม่หยิบชิ้นใหม่ให้ ดีไหมคะ
แต่ แต่มะลิอยากกินชิ้นนี้อะ
หนูดูแตงโมที่หนูทำตกพื้นสิคะ หนูเห็นไหมว่ามันมีฝุ่นสีดำๆติดอยู่กับเนื้อแตงโมด้วย มันคือเชื้อโรค
เชื้อโรคหน้าตาเป็นยังไงคะ
เชื้อโรคคือสัตว์ประหลาดตัวกลมสีดำ มีดวงตาใหญ่และมีฟันแหลมคม
และทำไมมะลิเห็นแค่สีดำๆอะคะ
เชื้อโรคตัวเล็กมากจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ต้องใช้แว่นขยายดูใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เชื้อโรคอยู่บนพื้นเหรอคะ
อยู่บนพื้นก็มีบนโต๊ะก็มี ตรงระเบียงก็มี สนามหญ้าหน้าบ้านก็มีเชื้อโรคค่ะ
แตงโมก็มีค่ะ
<laughs> เชื้อโรคมีอยู่ทุกที่ค่ะ
ทำไมหนูกินเชื้อโรคไม่ได้อะคะ
ถ้ากินเชื้อโรคเข้าไป จะทำให้หนูไม่สบาย เช่นปวดท้องหรือว่าท้องเสียได้ค่ะ
ทำไมเชื้อโรคใจร้ายจัง หนูไม่รักเชื้อโรคแล้ว งั้นหนูขอเอาแตงโมเชื้อโรคนี้ไปทิ้งถังขยะนะคะ
ได้จ้ะ
มะลิเดินเอาแตงโมไปทิ้งขยะ มะลิเดินกลับมานั่งที่โต๊ะหยิบแตงโมชิ้นใหม่กำลังจะเอาเข้าปาก
อย่าเอาเข้าปากนะมะลิ
แตงโมไม่ได้ตกพื้น ทำไมหนูเอาเข้าปากไม่ได้คะ
เพราะมะลิยังไม่ได้ล้างมือ
เชื้อโรคอยู่บนมือมะลิได้ยังไงคะ
หนูเอามือจับแตงโมตกพื้นจำได้ไหม
อ๋อ เชื้อโรคก็เลยอยู่บนมือหนูด้วย
ใช่จ้ะหนูต้องไปล้างมือฟอกสบู่เอาเชื้อโรคออกก่อนแล้วค่อยมากินแตงโมนะคะ
ค่ะ
มะลิยืนล้างมือ
มือมะลิสะอาดหรือยังคะ
สะอาดแล้วกินแตงโมได้
แตงโมหวานหวาน
เดี๋ยวเอาแตงโมไปแบ่งให้คุณพ่อกินนะคะ
มะลิเดินถือแตงโมมาให้คุณพ่อที่นั่งพรวนดินอยู่หน้าบ้าน
แตงโมหวานหวานมาแล้วค่ะ
มะลิล้างมือ
โอ้โห พนักงานเสิร์ฟแตงโมใจดีจัง ขอบคุณครับ
คุณพ่อหยิบแตงโมกำลังจะเอาเข้าปากแตงโมหล่นลงพื้นคุณพ่อหยิบแตงโมที่พื้น
หือ ทำไมพ่อเข้าปากไม่ได้อะลูก
แตงโมตกพื้นแล้วมีเชื้อโรคค่ะ
เหรอ
เห็นจุดดำๆไหมคะ คือเชื้อโรคค่ะ
อืม จริงด้วย
กินแล้วจะปวดท้อง
งั้นเอาไปทิ้งดีกว่า
ดีค่ะ แล้วอย่าลืมล้างมือก่อน แล้วค่อยมากินแตงโมหวานหวานนะคะ
พ่อกับมะลิหัวเราะ
ไม่กินของที่ตกลงพื้นอย่าเอาแค่ความเสียดายมาทำร้ายร่างกายของตัวเองนะคะเด็กๆ